เฮ้ยเบอร์สามเปิดไมค์ด้วยเบอร์สามสวัสดีครับมี
ควยแหละ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ปัญญาอ่อนเลยมึงอะ
อันนี้ด่าใครครับเนี่ย
ด่ามึงอะเบอร์หนึ่งอะ
ด่าผมทำไมอ่ะ
หมันไส้มึงก็เลยด่าสักหน่อยกูคือจิโกลานเดา
จิโกลานเดาไอ้ยะเป็นคนที่ไหนเนี่ยสุโขทัยป่ะ
ทันตาย
ฮะ
ทันตาย
เอ้าก็บ้านเดียวกันด้วยนี่ตามหาถึงบ้านด้วยนี่
ฮัน อยู่ร้านดาววังควงเนี่ยทำไมวังควง
อ๋อ เออคืออยู่ใกล้ๆกันเลยเนี่ยทำมาพันไต่มาเลยดักตีมานั่นแหละเพิ่มไปแล้วเพิ่มไปแล้ว
มึงคุยอะไรต่อยเปล่า
มึงห้าวจังวะฮะจิโกฮะจังวะ
ใครจิโกคนละคน
ไปทัดรุ่นโตโตมึงไปด่าเขา ตามึงคนไหนไกลแกไหนเวทัดมันเป็นโรคอะไรแล้วเฟซมัน
ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับก็ขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของผมไว้หน่อยครับร้านเติมเกม PowerPay นะฮะเติมถูกเติมง่ายเติมไวปลอดภัยไร้ refund หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับไม่มีวันหยุดเลยใครที่จะสนับสนุนผมหรือว่าสปอนเซอร์ของผมเนี่ยก็สามารถ add Line ไปได้เลยนะครับ @powerpay นะฮะทุกคนนะมีหลายเกมให้เติมมากครับไม่ว่าจะเป็นเกม Free Fire เอฟ ซี Mobile หรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายเล่นเกมอะไรก็เข้าไปสนับสนุนสปอนเซอร์ของผมได้นะครับผมไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคลิปวันนี้ดีกว่านะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
ฮัลโหลสวัสดีครับมีใครเปิดไมค์ได้เปล่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเบอร์ไหนครับเนี่ย
เบอร์สอง
Okay.
โอเคโดดเลยพาโดดเลยโดดไหนก็ได้
โอเค
ชื่ออะไรครับ
เนี่ย
หนิงเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค แบกแบกได้เปล่าแบกได้เปล่า
หนูเล่นไม่เก่ง
เออเหมือนกันเลยงั้นนะ พากันตายพร้อมกัน <laughs> เฮ้ยเบอร์สามเปิดไมค์ด้วยเบอร์สามสวัสดีครับมีคนลงหน้าเรานะ
เออทำไมเอา
ดาว ตัวหนึ่งเสือไปใส่
ควยแหละ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ปัญญาอ่อนเลยมึงอะ
อันนี้ด่าใครครับเนี่ย
ด่ามึงอะเบอร์หนึ่งอะ
อ่าทำไมอะด่าผมทำไมอะ
หมันไส้มึงก็เลยด่าสักหน่อย
อ๋อด่าผมไหมผมพูดดีๆเนี่ยผมก็คุยด้วยดีๆอะ
ตกไปคือมึงคือใครทัด
กูคือจิโกลานเดา
จิโกลานเดาไอ้ยะ จิโกจริงเปล่าวะเราเบอร์สามเลิกหมั่นไส้ผมยังเนี่ย
ยังหมันอยู่เลย
ยังหมั่นอยู่ยังหมั่นอยู่ตามมาเดี๋ยวจะพาไปตายเป็นคนที่ไหนเนี่ยสุโขทัยป่ะ
ทันตาย
ฮะ
ทันตาย
เอ้าก็บ้านเดียวกันด้วยนี่ ตามหาถึงบ้านด้วยนี่
ฮัน ไอ้
พัน ตามหาถึงบ้านด้วยนี่มีตัวมีตัวอยู่พันใต้จริงเหรอเอาดีๆ
ตำบลตำบลอะไรน่ะ
อยู่พันกระต่ายเลยอยู่เขาสว่างเนี่ยรู้จักมั้
อยู่ร้านดาววังควงเนี่ยทำไม
อุ้ย
อ๋อ
วังควง
เออคืออยู่ใกล้ๆกันเลยเนี่ยทางผ่านไปพันใต้จะที่เจอนะดักตีเลยเนี่ย ดาวหนึ่ง
ไม่
รู้จักป่ะทัดที่โกลานดาวอ่ะชื่อเฟซชื่อเฟซ
เออ
เออ
ชื่อเฟสจิโกลันเดาใช่ไหม
ใครก็รู้
ทัดที่โกลานดาว
เออเดี๋ยวโดนดักตีถ้ามาพันไต่มาเลยดักตีมานั่นแหละทางผ่านบ้านเลยเนี่ย
ทางผ่านกันเลยพูดใครกันเลย
เออ พูดใครกันเน่งกับเราบ้านเดียวกันนะแล้วเรามาเจอกันได้ยังไงวะดิ
ทาง ทาง
<laughs> ข้างหน้ามีโตข้างหน้ามีโตระวังเด้อ
ทางผ่าน
จะตายจะตายแล้วจะตายแล้ว
คนเปิดไมค์คุยของเนี่ย
เพื่ออยู่
ตาย เอ้ามาสุ่มเจอกันได้ไงวะอยู่บ้านเดียวกันด้วยอยู่พันกระต่ายด้วย
ไปตรงนั้น
ก็ว่าอยู่ทำไมพูดเหมือนโคไทยพูดเหมือนพันกระต่ายจังวะ น้องหนิงอยู่ลานเดาเหรอ
พี่ ไม่พี่หนูไม่ได้อยู่กับผู้ชายคนนั้นหรอก
อ๋อ
อย่าไปสนใจเลยไอเนี่ยหนูเห็นมันด่าหนูบ่อย
เออมันด่ามันด่าบ่อยเหรอคนเนี้ยคนนี้เขานักเลงใช่ปะพี่
พูดเลยนะ
ใช่
เจอพี่เจอพี่เจอ
เฮ้ย พูดพูดพูดดีๆพูดดี
ตามพี่มาตามพี่มาหลายตัวเลยยิงกันอยู่
ๆ
ดาว
อืม
จะตายจะตายพี่จะตาย เว้ยจิโกจิโกจิโกเดี๋ยวเราชุบจิโกใจเย็น
ที่โกตายอยู่นะ
จิโก้จิโก้เยี่ยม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 พี่เยี่ยม
ดาว
เยี่ยมผมจิโก้ผมชอบ
จิโกพันยาก่อนจิโกใจเย็น
กำลัง โดโดโดจิโก้ยิงดูจิโก้ยิง จิโก้ลบหนึ่ง
จิโกล้มอีกแล้วจิโกอะ จิโกล้มบ่อยยังไงเนี่ยฮะ
จิโก้มันชอบลมอะไรที่ตัวนะ
จิโกใจเย็นๆเฮ้ บอกให้ใจเย็นๆนะจะไปทำไมแล้วเนี่ยฮะ
ไปนี่เดี๋ยวมึงไป
ชื่อแล้ว อย่าง
โอ
ชื่ออะไรนะค้รับชื่ออะไรนะครับ
เรียนด้วยกันอีกมั้งจิโกรันดาวมีปักธงได้ไงอ่ะ
เข้ามาเจ็ดวัน
เช่ามาเจ็ดวันแล้วอีกคนนึงอ่ะ อ้าวจิโกไม่เล่นแล้วเหรอ
หนึ่งกับผมเปล่า หนึ่งกับผมเปล่า
หนึ่งหนึ่งอ๋อได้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  เอาหนึ่งหนึ่งกับเด็กข้างไข่พี่ก็พอเอาป่ะอ่ะเดี๋ยวสร้าง
ได้หมดแหละ
เอ้ยเอาเรื่องว่ะ เดี๋ยวเราสร้างเองเดี๋ยวเราสร้างเองเดี๋ยวเราเพิ่มเพื่อนไปเพิ่มไปแล้วเพิ่มไปแล้ว
มึงคุยอะไรต่อยเปล่า
มึงห้าวจังวะฮะจิโกะฮะจังวะ
ใครจิโกงคนละคน
หนึ่งหนึ่งแบบอัดหัวหรืออัดตัว
ตัว
เออมาใครที่มันนิสัยไม่ดีอะเอามาเอามาหนึ่งหนึ่งคนที่นิสัยดีออกไปก่อนคนที่นิสัยไม่ดีเดี๋ยวสั่งสอนเอง
ว่า จะสั่งสอนให้ปากหมาให้ดู จะให้มันตึงๆหน่อย
อ่ะได
อยากเจออยาก้เจอมันนานแล้วอยากเจอมันนานแล้ว แบบคนสั่งสอนอะไร
มาเดี๋ยวผมสั่งสอนเด็กมันหน่อยแล้วกัน <laughs> มาครับเดี๋ยวเรามาสั่งสอนเด็กห้าวกันสักหน่อย เมื่อกี้เขาด่าผมแต่ว่าบ้านเดียวกันเลยนะอย่าให้เจอนะเดี๋ยวจะตบให้ <laughs> โอเค อยู่ไหนล่ะวัยรุ่น จิโก จิโกมากใช่ไหมจิโกฮะ จิโกมากใช่ไหมอ้าวจะตาย <laughs> เต็มหัวเต็มหัว เต็มหัวดีดี <laughs> จิโกเอ้ยเองมันยังเด็กไอ้น้องชาย เดี๋ยวเกมที่สองเดี๋ยวเราจะเอา เอ ดับเบิลยู ไปสู้กับเขานะครับผม เราจะตาย จะตาย มีคนเจ็บหนึ่งอัตราครับจาน
First blood.
<laughs> หาหนึ่งหนึ่งเฉย ปากไม่ดีมันต้องโดนแบบนี้แหละ <laughs> เจอมาเยอะเหมือนกันนะ พอเปิดไมค์คุยแล้วเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ผมไม่ได้เปิดไมค์นานเลยนะ เพราะว่ามือถือมันอัดคลิปแบบเปิดไมค์ไม่ค่อยได้นะครับผม พอมาอัดแบบเปิดไมค์ได้ก็เจอแบบนี้อีกแล้ว <laughs> ไม่อยากเจอเลย แต่ว่าบ้านเดียวกันนะ แต่จะพยายามสอนเขาแล้วกัน พยายามละลายพฤติกรรมเขา ผมก็พยายามคุยกับเขาดีๆนะเมื่อกี้นะ
เหมือนเขาเล่นหัวอย่างเดียวอะพี่เติ้ล เขาเล่นหัว
มาเนจิโก จิโก
First blood.
อัดหัวก็จัดให้ได้ อัดตัวก็จัดให้ได้ ได้เบิร์ด สุ่มมาตอนแรกผมคิด ผมคิดไว้แล้วนะว่าไม่โขไทยก็พันกระต่ายอ่ะ สำเนียงคือแบบคล้ายๆบ้านผมเลยไง แล้วก็จริงๆด้วย <laughs> เขาให้จีเฟสมาแล้วนะ กูทัดจิโกเฮียอะไรสักอย่างนี่แหละ
เขาจะเจอกัน
โอ้ยเต็มหัว เต็มหัว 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 ต่อยแม่งเลยนี่ นี่
First blood.
<laughs> แล้วก็ห้าวมาท้าหนึ่งหนึ่งซะด้วยสิ ประเด็น ใครหกก่อนชนะเนาะ สิบเอ็ดเกมอะถูกปะ เล่นเขาแค่นี้พอเขาพูดไม่ดี มีบุญแค่นี้แหละ สั่งสอนหน่อยรักกันเคยมี อี พี หนึ่งมาแล้วนะ ไก่สายเติมสั่งสอนเด็กปากดี อันนี้ก็ปากดีเข้าเครือข่ายปากดีอยู่นะ <laughs> คือออกลูกนักเลงอ่ะ อันแน่มาแล้ว มาดิ มาดิ ผมจะตาย ผมจะตาย โป๊ะโป๊ะ
First blood.
<laughs> ไม่อยากซ้ำศพ เดี๋ยวดราม่าอีก <laughs> ห้าศูนย์แล้วครับ คุณผู้ชมตอนนี้
ของอยู่นี่
เดี๋ยวลองเล่นฟาร์มาสก่อนละกัน เดี๋ยวฟาร์มาสดันหัวให้ดู ไปไหนล่ะจิโก้ฮัลโหล
ตัว ของฟัง
ผมมาผมมายิงหน่อย
First blood.
<laughs> เต็มหัว อ๋อ นี่แหละ ปากเดมต้องโดนแบบนี้ เดี๋ยวเราเรียกเขามาสัมภาษณ์แล้วกันว่าเขาจะยังไงนะครับ ฮัลโหลฮัลโหล
โลครับ
ทำไมเล่นเก่งยังอ่ะ
กูใส่แม่งเลยเว้ย
<laughs> จะใส่ใครจะใส่ใคร
ใส่ผู้หญิงเหรอเสียงเหมือนคุณตุ๊กที่ไหมอ่ะ
เออก็ครูตุ๊กนี่แหละทำไมเอาไปโรงเรียนเจอกันแค่นั้นแหละจากไม้ตุ๊กออนิวอ่ะ
อ๋อนี่
แอดเฟซมา
อะไรนะ add เฟซมา
อภิญญาจันโสภา
ชื่อผู้หญิงอ่ะเฮ้ยเอ็งเอ็งเอาเฟซจริงๆมาดิ
ทัดจิโกลานดาว
กูทัดจิโกรันเดาใช่ไหม
คนไหนพี่คือคนไหนเต้นมาเวลเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เต้นมาแล้วเต้นมาแล้ว
ปัดมึงต้อง
กูอยากเห็นหน้าเขาอันไอ้มึงทำดิไก่
หล่อแน่เลยเฮียเสียงแม่งไม่หล่อ
<laughs> อ่านี่นี่นี่ก๊อปปี้ไปวางในค้นหาได้เลย
ว้าว คนสุโขทัยเนี่ย
ไม่ใช่สุโขทัยอยู่เขาสว่างนี่ ไปเรียนสุโขทัยเฉยๆ
มีลูกแล้วเนี่ย
เออ
ไปทัดรุ่นโตโตมึงไปด่าเขา ตามึงคนไหนไก่แกเนี่ยเลยทัดมันเป็นโรคอะไรแล้วเฟซมันนี่ไอ้โป๊กไม่มีโปรไฟล์
เฮ้ยเฮียหล่อดิมึง
นี่เหรอชนะชัยนี่เหรอ โอเคเดี๋ยวรับเดี๋ยวรับเดี๋ยวค่อยมาคุยกันแล้วก็ชวนกันเล่นเกมห้ามด่าคนอื่นอีกนะรู้เปล่า
ครับผมจะ
โอเคพี่ไม่เป็นไรพี่ไม่ถือสาพี่พี่เข้าใจแต่ห้ามไปด่าคนอื่นอีก โอเคครับเดี๋ยวพี่ไปล้างจานให้เมียก่อนแค่นี้แหละ
โอเคพี่โอเค